สวัสดีค่ะ เพื่อนสหธรรมิกทุกๆท่านนะคะ วันนี้ดิฉันก็มีเรื่อง ธรรมะจะมาเล่าให้ฟัง เหมือนเช่นเคยค่ะ การ ปฏิบัติธรรม หรือการเดินทางไปสู่ความพ้นทุกข์ ก็ไม่มีอะไร มากมายค่ะ ไม่มีอะไรมากมาย ที่เราจะต้อง ไปแสวงหา สิ่งที่นอกจากตัวของเราเอง การที่จะเข้าใจธรรมะหรือการ จะเข้าใจความจริงของชีวิตไม่อื่นไกลค่ะ อยู่ที่ชีวิตของเรานี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปแสวงหา วัดนู้นวัดนี้ ไม่ต้องไปแสวงหา ที่ศักดิ์สิทธิ์ ตรงนั้นตรงนี้ค่ะ มันอยู่ที่ ตัวเรานี่แหละค่ะ มันอยู่ที่กายใจเรานี่แหละ มัน ไม่ต้องไปแสวงหา อื่นไกลค่ะ พระพุทธองค์ท่านก็ทรงตรัสไว้แล้วว่า อาศัยแพเพื่อข้ามฟาก อย่างเราเนี่ยปฏิบัติธรรมหรือเดินทางสู่ความพ้นทุกข์เนี่ยค่ะ เราก็ อาศัยร่างกายของเรานี่แหละ เพื่อพาไป ถึงความสิ้นทุกข์ค่ะ พระพุทธองค์ท่านพูดไว้แล้ว พูดถูกแล้ว ค่ะ มัน ไม่ ออกไปหนีกายหนีใจหรอกค่ะ จริงๆแล้ว นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายหรือผู้แสวงหาความ สิ้นทุกข์ ทั้งหลายแสวงหาแต่สิ่งภายนอก สิ่งภายนอก ซึ่งออกจากตัว ออกจาก ร่างกายของเราออกจากใจของเรานี่ค่ะ แสวงหาแต่สิ่งภายนอก ไม่แสวงหา สิ่งภายใน ตัวของ <coughs> นักปฏิบัติเอง บางท่านก็รู้แล้ว รู้ว่า จะต้องเดินทางแบบไหน รู้ว่า จะต้อง ก้าวไปถึง สิ่งไหนบ้าง มันมีอยู่สองปัจจัยค่ะ ปัจจัยที่หนึ่งคือ ปฏิบัติไป ก็ไปหลงติด ฌาน ติดสมาธิติดฌาน หลง ในศีลหลงในธรรม หลงมัวเมาหลงในความสงบซึ่งเป็นความสงบ จาก การนั่งสมาธิ พอออกจากสมาธิมา ก็ ฟุ้งซ่านมันก็ลักษณะแบบ คล้ายๆหินทับหญ้านะคะ มันคล้ายๆหินทับหญ้า จริงๆแล้ว มัน เวลาเรานั่ง เราก็สงบสุขค่ะเวลาเราเลิกนั่งเราก็ต้องมารักษาอารมณ์ กลัวแต่มันจะหลุดหายไป กลัวแต่ มันจะหาย นี่แหละค่ะ มันถึงว่า มันไม่ใช่หนทาง แห่งความดับทุกข์ค่ะ การดับทุกข์เนี่ยมันไม่ต้องไปรักษาอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องไปรักษาไม่ต้องไปรักษากลัวมันจะหายกลัวมันจะหลุดเนี่ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ถูกทางค่ะเนี่ยประเด็นที่หนึ่ง ซึ่ง ดิฉันก็เดินมาหลงทางมาแล้วหลงติดกับดักก็ดี ที่ฉันเนี่ยรู้ว่าตัวเองหลงก่อนถึงได้ถอนตัวออกมาทัน ไม่งั้นก็คงจะไปติด อยู่นู่นน่ะอรูปพรหม อยู่นู่นแหละ ดิฉันรู้ตัวว่าหลงถอยกลับมาถอยให้สุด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 จนแบบ ไม่วางแบบให้สุดเลยค่ะสุดแบบเราไม่เคยปฏิบัติอะไรมาเลย เราไม่เคยได้สมาธิได้ฌานมาเลย ดิฉันถอยขนาดนั้นเลยถอยแบบสุดๆเลย น้อมกลับเข้ามาดูที่ตัวเรานี่แหละค่ะ ที่ดิฉันประเด็นที่สองนะคะประเด็นที่สองคือเนี่ยประเด็นที่สองนี่คือถูกทางยังไงคะถูกทางคือดิฉันถอยสุดเลยสุดสุดสุดขั้วเลยสุดขั้วแบบ สุดแบบ ไม่เคยปฏิบัติไม่เคยอะไรมาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถอยมา ฝึกสติ กายใจ ฝึกดูความนึกคิด ปรุงแต่ง สิ่งไหนคิดดิฉันก็ รู้ละรู้ละละให้ทันละให้ไวละให้ทันเหตุการณ์ที่มันจะไปก่อภพก่อชาติ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอกค่ะเรื่องความนึกคิดปรุงแต่งเนี่ย เราเกิดเราตายมาหลายภพหลายชาติแล้ว ไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ย มันก็ติดตัวเราไป เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ เป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลย เป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลยมันไม่เกี่ยวกับอะไรเลยทั้งหมดเลยความรู้สึกนี่แหละค่ะนึกคิดปรุงแต่งนี่แหละค่ะ เราดับมันได้เราละมันได้เนี่ย เท่ากับเรา ดับภพดับชาติได้จริงๆนะคะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย การปฏิบัติธรรมน่ะไม่ต้องไปพิจารณานะคะไม่ต้องไปใช้ความคิดเลย ถ้าเราใช้ความคิดน่ะ เราใช้การ ความคิดไปพิจารณา ร่างกายไปพิจารณาสังขารนี้ มันไม่ใช่แล้วค่ะ ไม่ต้องไปพิจารณาก็รู้อยู่แล้ว สังขารเนาะ มันก็เป็นความรู้สึกของมันล้วนๆน่ะเวลาเราหิวข้าว เราก็รู้สึกเนี่ยธรรมชาติของสังขารธรรมชาติของร่างกายมันก็บอกมันก็เตือนเราอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ เวลาเราเจ็บเราปวดสังขารมันก็บอกเราอยู่แล้วเราไม่ต้องไปพิจารณาให้ยาก ค่ะเวลาเราหิว เราก็รู้ เวลาเราปวดหัวตัวร้อนอะไรเราก็รู้หมดเนี่ยมันเป็นความรู้สึกล้วนๆของร่างกายค่ะ แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ความนึกคิดปรุงแต่งเนี่ย มันเป็นแบบไหนถ้ามันแต่งมันมีอยู่สองอย่างมันมีอยู่สองอย่างนะคะ อย่างหนึ่งปรุงแต่งแบบสังขารล้วนๆอีกอย่างหนึ่งปรุงแต่งเพราะความโลภความโกรธความหลงของเรามันเป็นแบบนี้มันมีอยู่สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งที่ได้กล่าวมานั่นแหละร่างกายหิวเราก็รู้ เย็นร้อนอ่อนแข็งสัมผัสเราก็รู้ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องไปพิจารณาหรอกค่ะไม่ต้องไปพิจารณาสังขาร สังขารมันก็เสื่อมให้เราเห็นอยู่แล้ว เราแก่เฒ่ามาอ้าวตีนกาก็ขึ้นผมก็งอกฟันก็หักมันอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปพิจารณาหรอกมันมีให้เราเห็นอยู่แล้วเราไม่ต้องไปพิจารณามันเสียเวลาค่ะการที่วิปัสสนา นั่ง วิปัสสนากับวิปัสสนาเรื่องสังขาร สังขารนี่มันก็มีให้เราเห็นอยู่แล้วค่ะไม่ต้องไปเสียเวลาไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางนี่แหละค่ะเรา ก็ ตั้งสติ มีอยู่อย่างเดียวตั้งสติค่ะตั้งสติระลึกรู้ตัวเอง ระลึกรู้สิ่งไหน นึกคิดปรุงแต่งอะไรมาเราก็รู้เราก็ละค่ะ เรารู้เราละ เรารู้เราละนี่แหละคือการตั้งสติมั่นการสติมาตั้งสติมั่นคือมั่นแบบเต็มร้อยเต็ม100%แบบไม่มีวอกแวกไปไหนตั้งให้รู้ รู้ รู้รู้กายรู้ใจ ตั้งให้รู้ รู้ รู้อะไรเกิดขึ้นรู้ละรู้ละ รู้ละรู้ละ ไม่ต้องวอกแวกเลยค่ะนี่แหละค่ะคือการเดินตรงตรงต่อพระนิพพานเลยค่ะไม่ต้องไปพิจารณาอะไรให้มันเยอะแยะให้มันเปลืองสมองค่ะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่การไปนึกคิดปรุงแต่งอสุภะ อสุภะอะไรเงี้ยไม่ต้องไป พิจารณาหรอกค่ะ คือเรารู้สึกตัวนี่แหละค่ะ รู้สึกตัวรู้ไว้ รู้อะไรเกิดก็รู้ละรู้ละละให้ไวละให้ทัน มันจะเป็นการชะล้างของอาสวะที่จะเกิดขึ้น นี่แหละค่ะมันเราจะวนค่ะเราจะวนถ้าเราไม่เจอครูบาอาจารย์ แบบท่านอาจารย์วิทย์เนี่ยเราก็ไม่รู้หลักตรงนี้หรอกค่ะ เพราะว่าเราส่วนมากเราไปเจอหลวงปู่หลวงตาท่านก็บอกสอนให้เรา ปฏิบัติให้เราพิจารณาพิจารณาพิจารณานั่งสมาธิแล้วก็พิจารณานะอะไรเงี้ย ดิฉันเนี่ยไปหลายสำนักดิฉันรู้แต่ว่า พิจารณาพิจารณาพิจารณาไปพิจารณามาไม่เกิดปัญญาค่ะ ไม่เกิดปัญญาเลยมีแต่ความ หนักสมองเปลืองสมองค่ะ ซึ่งมันผิดกับที่ อาจารย์วิทย์บอกเราว่าให้ละให้ปล่อยให้วางละให้ไวปล่อยให้ไว เราถึงจะเข้าใจธรรมะได้ไว การ ละความนึกคิดปรุงแต่งเนี่ยเป็นการตัดภพตัดชาติโดย เร็วเลยอะค่ะฝึกคนไหนฝึก สติตั้งมั่นดีๆไม่หลงไม่วอกแวกเนี่ยเดินทางได้เร็วค่ะ ไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องอะไรมากมายใส่ใจแต่เรื่องเนี่ยภายในให้ตัวเองนี่แหละค่ะ ถอยมาอยู่กับความรู้สึก ความรู้สึกตัวเนี้ยมันติดตามเราไปหลายภพหลายชาตินะความรู้สึกตัวเนี้ย ความรู้สึก นึกคิดปรุงแต่งเนี่ยมันตามเราไปหลายภพหลายชาติ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้ว เรามีผู้ชี้แนะแล้วเราก็ ต้องเดินค่ะเดินต่อไปใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะถ้าเรามีสติตั้งมั่น เพราะว่าทุกอย่าง อารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างกลัวสติค่ะกลัวสติสติเนี่ย สติอย่างเดียว สติ เป็นตัวประหัตประหารเลย ตัวจัดการเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย กลัว สติสติจะจัดการทุกอย่างเพราะฉะนั้นตั้งสติค่ะฝึกแรกๆตั้งสติให้มั่นก่อน รู้ละรู้ละไม่ต้องไปวอกแวกอะไร ทำที่ใจเรานี่แหละไม่ต้องไปแสวงหาไม่ต้องไป คิดอะไรนอกโลกค่ะ คิดแต่เนี่ย คิด ละอย่างเดียว เกิดอะไรขึ้นละปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับของมัน มันจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเยอะในการที่เรา จะเข้าถึงความหลุดพ้นน่ะมันไม่มีอะไรเยอะหรอกค่ะมีอยู่นิดเดียว มันคล้ายๆเหมือน เส้นผมบางภูเขาค่ะมันคล้ายๆหน้ามือหลังมือหน้ามือเนี่ยค่ะแค่นี้เองอะพอเราพลิก พับ เรา ข้ามผ่านความนึกคิดปรุงแต่งได้ เราก็สามารถเข้าใจธรรมะได้เรา ข้ามผ่าน การ ข้ามผ่านจากสังขารการปรุงแต่งได้ เราเข้าใจธรรมะค่ะ เราเนี่ยแหละค่ะเราต้องฝึกค่ะ ฝึก รู้ละรู้ละละให้ไว ละให้ฉับพลัน ละไปก่อน ละทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าความนึกคิดที่ดีและไม่ดีละไว้ก่อนละเพื่อจะให้มีสติตั้งมั่น ดิฉันพูดบ่อยเรื่องนี้ ดิฉัน จะไม่หนีออกจากกายจากใจจากสติค่ะ มันมีอยู่แค่นี้ แค่นี้เองเรื่องธรรมะไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร มันไม่ใช่อะค่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไป ใช้สมองอะไรมากๆเยอะๆการ เดินทางไปสู่ความสิ้นทุกข์น่ะมีอยู่แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากดิฉันก็จะพูดภาษาบ้านๆพูดภาษา บ้านๆซึ่งบาลีดิฉันจะไม่ หยิบมาพูดเลย เพราะว่ามันไม่ใช่ค่ะการที่เราจะสิ้นทุกข์ได้เราไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปติดอักขระภาษาสมมติบัญญัติ มันเป็นเพียงที่เราแค่อาศัยมาพูดมาอยู่เราต้องอยู่กับสิ่งอาศัยให้ได้แล้วก็ไม่ต้องติดยึดกับสิ่งที่เราอาศัยค่ะ ใจมันจะอิสระมันจะเบิกบานมันจะไม่ยึดเดี่ยวไม่ยึดติดกับอะไรเลยพอมาถึงจุดนี้แล้วอะค่ะพอเราถ้าเราข้ามผ่านสังขารการปรุงแต่งไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเข้าใจธรรมะได้ จริงค่ะเรื่องเดียวดิฉันใช้เวลามาเยอะในการประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งชีวิตก็ว่าได้ ดิฉันก็ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่อายุ 17-18 แล้ว ดิฉันก็ใช้เวลานี่50กว่าแล้วอะ เพิ่งมาเข้าใจธรรมะเพิ่งมาเข้าใจธรรมะแจ่มแจ้งเมื่อ2 ปีนี้เองค่ะ ไม่ใช่ว่า เราจะ ไม่เข้าใจธรรมะได้นะ เข้าใจธรรมะได้แต่ว่าเราอะ ไปหลงยึดติดกับสมาธิฌาน ไปยึดติดกับศีล คือศีลกลัวจะศีลจะด่างพร้อยกลัวจะศีลจะนู่นนี่นั่น สมาธิก็หลงไปรักษา ฌานพวกนี้รักษาหมดค่ะ ซึ่งมันแตกต่าง จากการที่เรา มาปฏิบัติสายปัญญาถ้าเรามาสายปัญญาเราจะไม่เหนื่อยเราจะไม่เครียด ถ้าปฏิบัติธรรมนะฝากบอกสาธมิตรทุกท่านนะคะถ้าปฏิบัติธรรมแล้ว มีความเครียดมีความเครียดในใจนี่ให้คุณรู้เลยว่าคุณผิดทางแล้ว อย่าเครียด อย่าเครียด ต้องเบาๆสบายและอิสระ อิสระในการละอิสระในการ ที่เราจะ ปล่อยอารมณ์ ไม่ต้องไปตึงเครียดไม่ต้องไปเสียดายอารมณ์ นึกคิดปรุงแต่งอะไรขึ้นมาไม่ต้องไปเสียดายมันตัดไว้ก่อนจะดีจะทั่วบางคนฉันรู้ บางทีก็ความนึกคิดดีๆอะไรขึ้นมานี่โอ๊ยก็อยากรักษาโอ๊ยรักษาไว้ก่อนโอ๊ยมันมีความสุขแต่คุณหารู้ไม่ว่าเนี่ยอารมณ์ของคุณเนี่ย เจอภพเจอชาติลากไปกินแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ มัน ไม่มีอะไรมากหรอกเราต้องเท่าทัน เราต้องเท่าทันมันให้ได้ เท่าทันมันได้ละมันให้ได้ทั้งดีและไม่ดี ละไปก่อนละเพื่อให้สติตั้งมั่นเพื่อให้มีสมาธิ ดิฉัน ยังเดินถึงรู้ว่าการที่เดินสายปัญญาเนี่ยมันไวมาก เรายิ่งละเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่เรายิ่งจะออกจากภพชาติได้เร็วเท่านั้น เพราะว่าอะไรยิ่งละมากเท่าไหร่ยิ่งสติ ตั้งมั่นเท่านั้น มัน ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยค่ะนี่แหละค่ะสิ่งที่เราที่จะออกจากภพจากชาติได้ดิฉันก็พร่ำ เฝ้ามาบอกว่าการเดินออกจากทุกข์เนี่ย เดินออกจากภพชาติเนี่ย มันไม่มีอะไรมากมันมีสติสติอย่างเดียว สติมันจะรวมมรรคทั้งหมดเลยอยู่ที่สติ เพราะว่ามีสติทุกอย่างครบรอบวงจรทั้งหมดเลย เพราะว่ามรรคมีองค์8นี่ก็มีสติ เป็นตัวนำนี่แหละค่ะ ดิฉันนึงบอกว่าโอ้มัน มันไม่ใช่เรื่องยากเลยเราแค่ฝึกนี่แหละฝึกดู เรานี่แหละดูมันให้มันช่ำชองฝึกอะไรมากๆมันก็ช่ำชองเรื่องนั้นเราก็หันมาฝึกเนี่ยฝึกดูข้างในตัวเองฝึกดูภายในตัวเองไม่ต้องไปฝึกดูผู้อื่นหรอก ไม่ต้องออกนอกถอยมาถอยสุดๆๆมาอยู่กับตัวมาดูกับกายกับใจเรานี่แหละ นี่แหละ มัน ไม่ใช่ เรื่องเยอะไม่ใช่เรื่องมากการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยยัง ถ้ายังไปคุยว่ากูเจอนั่นกูเจอนี่กูได้นู่นได้นี่เห็นนู่นเห็นนี่เธอ อีก10 ชาติคุณก็ไม่เข้าใจหรอกธรรมะ อย่าหลง อารมณ์ ที่ไม่เป็นแก่นสารแบบนั้นเลย มันไม่ใช่หรอกการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องถอยให้สุดถอยมาดูที่ตัวเรานี่แหละ ตัวภายในของเราความรู้สึกของเราล้วนๆที่จะพาเราออกจากความ ทุกข์ได้ออกจากภพจากชาติได้ค่ะ ดิฉันนึงบอกว่าคนเรานี่เห็นคนอื่นทุกข์แล้วฉันว่ามันมีเรื่องอะไรน่าทุกข์มันมีเรื่องอะไรน่าเศร้า มัน ไม่ใช่หรอกค่ะ นี่แหละคน ที่กำลังฝึกอยู่นะคะฝึกอยู่ ก็อย่าท้อ อย่าท้อ ให้มีอะไรให้ปรึกษาท่านผู้รู้ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งไหน ให้เข้าหาผู้รู้ อย่างท่านอาจารย์วิทย์ ท่านอาจารย์วิทย์ก็เราก็สามารถคุยกับท่านได้ตลอดเวลาอย่างดิฉันก็คุยได้หรือว่าคุณดาว ก็คุยได้ หรือว่าน้องภัควัน หรือว่าจะเป็นท่าน อาจารย์ที่ว่านั่นก็สามารถให้ ข้อกังขาได้ก็มีผู้รู้อีกเยอะแยะที่ดิฉันเนี่ย จำชื่อไม่ได้ แต่ ท่านที่หลุดพ้นเหล่านั้นท่านก็บอกได้เลยว่าการที่ปฏิบัติแบบถูกทางแบบมาสายปัญญาล้วนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้จริงๆหลุดพ้นได้จริงๆดิฉันถึงอยากจะบอกว่าการที่เราไม่ไปเสียเวลา กับการทำสมาธิทำฌานหรือว่าหลงยึดติดกับ การรักษาศีล เสียเวลาค่ะ ดิฉันจะบอกเลยว่าเสียเวลามาก เสียเวลามาก เสียเวลา ในการเดินทาง ไปสู่ความพ้นทุกข์มันมีอยู่อย่างเดียวค่ะ สติ สมาธิปัญญาที่จะพาเรา ไปสู่ความสิ้นทุกข์ได้ ค่ะขอให้สาธมิตรทุกท่านนะคะ ฝึกหรือดูภายในตัวเอง ดูให้ละเอียด ให้ละเอียด แล้วก็ ดู ให้ท่องแท้ ดูอยู่กับตัวเราเองนี่แหละ อย่าส่งจิตออกนอก ดูภายในเรานี่แหละ เราจะพาเราพ้นทุกข์ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างวิเศษวิโสนี่ มันไม่ได้พาทำให้เราได้สิ้นทุกข์ได้หรอกค่ะ ดิฉันยังเฝ้ามาบอกมาเพียรมาบอกว่าการเดินทางที่ถูกต้อง เนี่ยมันเป็นแบบไหน มันเป็นอย่างไร มันก็มีแค่นี้แหละ แค่ที่ฉันกล่าวมานี่แหละ มันมีอยู่สองประเด็นหรือสองสเต็ปสองประเด็นหรือสองสเต็ปนี่แหละค่ะ หนึ่งหลงเดินทาง ไปหลงยึดศีล สมาธิฌานนี่แหละไอ้ตัวร้ายกาจมาก ตัวที่ทำให้เราหลง บางคนนี่หลงเนี่ยข้ามภพข้ามชาติเลยนะคะ ดิฉันเนี่ย คงมีบุญเก่าที่เคยบำเพ็ญมาเนี่ยดิฉันจะหลงมา30กว่าปีอะเนี่ยสิ่งที่ฉันพูดมาเนี่ยฉัน มาเจออาจารย์วิทย์ฉันยังรู้ว่าเฮ้ย เราผิดทางเราถอยออกมาแบบไม่รู้อะไรสักอย่าง มายอมหมดจิตหมดใจเหมือนน้ำในภาชนะน่ะไม่มีเลยพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้าไป พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆจากครูบาอาจารย์เข้าไป เนี่ยค่ะธรรมะก็มีแค่นี้แหละค่ะไม่มีอะไรเยอะแยะ นะคะสาธมิตรเพื่อน สาธมิตรทุกท่านนะคะ ท่านที่จบไปแล้วหรือว่าเพิ่งจบใหม่ๆก็ให้ทบทวนทำเยอะๆทบทวน ให้ทบทวนขึ้นทบทวนลงทบทวนได้ค่ะ เราทบทวนได้เพราะเราออกจากสังขารการปรุงแต่งได้แล้ว นะคะมีอะไรก็ โทรปรึกษานะคะอย่างที่ฉันบอกแหละปรึกษาท่านผู้รู้ ปรึกษาท่านผู้รู้เราจะได้ไม่หลงทางเราจะได้เดินทาง ไปสู่ความสิ้นทุกข์ได้ โดยไม่ต้องไปแวะซ้ายไปแวะขวานะคะ วันนี้ก็จะพูดเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมา พูดให้ฟังท่านใดที่อยากจะ โทร คุยกับดิฉันก็ได้นะคะ 0949638252 ค่ะ 0949638252 ค่ะ พี่กันค่ะนะคะยังไงดิฉันก็จะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ